ตอนแรกคือตกใจมากเลยค่ะที่แบบว่า ถ้าคลิปแรกที่ mass ก็น่าจะเป็นคลิปตีกลองก็แบบโอ๊ยเราถูก เรียกว่าอะไรหมายถึงว่าคนก็เข้ามาให้ความสนใจค่อนข้างเยอะก็ค่อนข้างตกใจค่ะว่าแบบว่าเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วเราทำมันแล้วมีคนชอบเหมือนเราแล้วก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้อาจจะเป็นแบบ
อืม
influ TikTok อะไรอย่างงี้ พอไปประกวดปุ๊บแล้วได้รางวัลปุ๊บก็
พอได้นามสกุลจี
ก็ค่อนข้างตกใจอืม
เอ็ม เอ็ม ที วี อะเนาะเอ่อ คนก็เหมือนว่า เอ่อ รู้จักเร็วขึ้น มันก็เลยอาจจะพรวดพราด แล้วก็อาจจะแบบตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่ อาจจะทำตัวไม่ค่อยถูก เจอไมค์เยอะๆแบบนี้ก็เป็นครั้งแรกที่
<laughs> ก็ยังยังยังไม่ถือว่าปรับตัวได้ขนาดนั้นก็ยังตื่นเต้นอยู่
อืม เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเรื่องใหม่อะเนาะ
ใช่
อย่างงานวันเนี้ยก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้ออกงานแบบนี้ ประสบการณ์เรามันอาจจะ เฮ้ย มัน มันไม่ใช่ของยุคนี้อะไรเงี้ย ก็ ก็ต้องยอมรับ บางทีเขาว่า เขาก็ต้อง support เราเหมือนกัน คือไม่ใช่เรา support เขาอย่างเดียว เขาต้อง support เราเหมือนกัน
ลูกเขาสอนในเรื่องโซเชียลเราหรือเปล่าว่าห้ามนู่นห้ามนี้
บอก บอก ลงเวลานี้ทำไมไม่มีคนดูอะไรเงี้ยเออ
เขาจะถามเขาจะถามบ่อยว่า
ใช่ไหม ใช
คลิปนี้เอ้ยลงตอนนี้ได้ไหมจะมีคนดูหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
่ อ่า หรือว่าแบบว่าเขียนเขาเรียกอะไร
ตั้งแคปชั่นอะไรดี
แคปชั่นอะไรอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยอันเนี้ยเป็นคน เก้าสิบ มากอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ว่าเออว่ะเออสติ๊กเกอร์นี้เขาไม่ใช้กันนะเหรอโอ้เราก็ต้องเรียนรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
กลายเป็นว่าจากยุคพ่อตอนนี้กลายเป็นยุคลูกแล้ว
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่ยุคมันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนถ่ายแล้วเนาะเปลี่ยนถ่าย
มันเปลี่ยนถ่ายแล้วแต่มือกันอ๋อแต่มือกัน
น้องสิงห์ค่ะวันนี้มาร่วมงาน
ครับ
nine Entertain Award
ครับผม
คู่กันเลย
ใช่ใช่ตัวแถมเป็นตัวแถม
แต่
ตอนแรกเขาจะเชิญ <laughs> สิงห์อย่างเดียว
อ๋อเขาเชิญลูก
บอกว่าเอ้ยเอ้ยเพิ่งออกงานเอาพ่อมาหน่อยแล้วกันเออเอาพ่อมาหน่อยแล้วกันเออเขาเขาเขาใช้ว่าเชิญพ่อน้องสิงห์มาหน่อยแล้วกันถามว่าคุณพ่อชื่ออะไรนะครับ ลืมแล้วลืมแล้วลืมแล้วแซวแซว
ค่ะวันนี้มีคู่อะไรไหมคะบนเวที
อ่ะ วันนี้มีเอ่อมาประกาศรางวัลครับครอบครัวอะไรนะแห่งปีครอบครัวแห่งปีครับผมแล้วก็มีการแสดงของเขานิดนึง
ใช่
เห็นคุณเห็นตอนซ้อมนี่เจอคุณพ่อกอดสิงเป็นตากล้องส่วนตัวเลย
มาถ่ายไว้ตอนนี้แบบว่าต้องนะโลกยุคใหม่ก็ต้องเป็นโลกโซเชียลก็ต้องแบบว่า
ค่ะ influ influ ท่านหนึ่ง influ ท่านหนึ่ง
influ ท่านหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้ลูกก็คือดังสุดแล้ว mass ดังมาก mass มาก
นะก็ดีใจกับเขาอะฮะเพราะว่ามันเป็นโลกยุคใหม่เนาะนะฮะ
น้องสิงห์เห็น feedback ของแฟนๆไหมคะเป็นยังไงบ้าง
อ่ามีกล้องนู้นด้วย feedback เป็นไงบ้าง
ก็
เขินไหมเขินไหมคนแชร์เยอะมาก
feedback ตอนแรกคือตกใจมากเลยค่ะที่แบบว่า ถ้าคลิปแรกที่ mass ก็น่าจะเป็นคลิปตีกลองก็แบบโอ๊ยเราถูก เรียกว่าอะไรหมายถึงว่าคนก็เข้ามาให้ความสนใจค่อนข้างเยอะก็ค่อนข้างตกใจค่ะว่าแบบว่าเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วเราทำมันแล้วมีคนชอบเหมือนเราเราก็ดีใจ
อืม อืม
เออเออเออ
หนูก็ตอนแรก คือเอ่อแฟนคลับฝั่งหนึ่งก็อาจจะมาจากคลิป TikTok อะไรเงี้ยค่ะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะมาเพราะว่าหนูไปประกวด จี เอ็ม เอ็ม อะไรอย่างงี้ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้อาจจะเป็นแบบ influ TikTok อะไรอย่างงี้ พอไปประกวดปุ๊บแล้วได้รางวัลปุ๊บก็
พอได้นามสกุลจี
ก็ค่อนข้างตกใจอืม
เอ็ม เอ็ม ที วี อะเนาะเอ่อคนก็เหมือนว่าเอ่อรู้จักเร็วขึ้น เพราะว่าเพราะเขามีแฟนคลับของเขาอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็ก็มีช่องทางที่ให้ติดตามอยู่แล้ว มันก็เลยอาจจะปรวดปราดแล้วก็อาจจะแบบตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่ อาจจะทำตัวไม่ค่อยถูก เจอไมค์เยอะๆแบบนี้ก็เป็นครั้งแรกที่
ปรับตัว
ที่ถูกสัมภาษณ์แบบนี้
น้องเริ่มปรับตัวได้ยังครับน้องสิงห์
นะฮะ
เริ่มปรับตัวกับในวงการนี้ได้ยังครับ
ปรับตัวหรือยัง
ก็ จะพยายามค่ะ
อ่า
ก็ยังยัง ยังไม่ถือว่าปรับตัวได้ขนาดนั้นก็ยังตื่นเต้นอยู่
อืม
ค่ะ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเรื่องใหม่เนาะ
ใช่
อย่างงานวันเนี้ยก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้ออกงานแบบนี้แล้วก็ เอ่อตีกลองเนี่ยตีบ่อยแล้วแต่ว่าตีบนเวทีการประกาศผลรางวัลเนี่ยเป็นครั้งแรก
ยังไม่
แล้วก็ต้องขึ้นมาประกาศด้วยซึ่งเขาก็เออหนูต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยเออเขาเขาก็ยังงงๆอยู่
เออ อย่างเราชี้แนะยังไงบ้างลูก
ชี้แนะยังไงบ้างเออป๋าก็งงอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็ก็จริงๆโลกสมัยใหม่นะ บางทีเราไปใช้ไปใช้แบบว่าประสบการณ์เดิมๆของเราทั้งหมดไม่ได้ก็ต้องให้เหมือนแชร์กันคนละครึ่งอะว่าอ๋อของเราเคยเจอแบบนี้แต่ว่ายุคนี้เขาอาจจะเปลี่ยนอาจจะปรับ ไปในตามยุคตามสมัยไปตามวัยของเขาด้วยอะไรเงี้ย
support เต็มที่การทำงาน
ก็เท่าที่ทำได้ครับเท่าที่บางอย่างที่ทำได้เพราะบางอย่างเราก็รู้สึกว่าไอเดียเราหรือว่า ประสบการณ์เรามันอาจจะเฮ้ย มันมันไม่ใช่ของยุคนี้อะไรเงี้ยก็ก็ต้องยอมรับบางทีเขาว่าเขาก็ต้อง support เราเหมือนกันคือไม่ใช่เรา support เขาอย่างเดียวเขาต้อง support เราเหมือนกันว่าเฮ้ยป๋าต้องอย่างนี้อย่างนี้เออแล้วก็เราก็เอออันนี้ส่วนของประสบการณ์เราเราก็แลกกันว่าอ๋อเฮ้ยสิงห์ลองทำอย่างนี้ไหมถ้าไม่ work ก็ไม่ต้องทำแต่ถ้า work ก็ก็ทำอะไรเงี้ย
อย่างลูกเขาสอนในเรื่องโซเชียลเราหรือเปล่าบ้างบ้างไหม
บอกบอกลงเวลานี้ทำไมไม่มีคนดูอะไรเงี้ยเอ
ก็ เขาจะถามเขาจะถามบ่อยว่า
อ ใช
คลิปนี้เอ้ยลงตอนนี้ได้ไหมจะมีคนดูหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
่ อ่าหรือว่าแบบว่าเขียนเขาเรียกอะไร
ตั้งแคปชั่นอะไรดี
แคปชั่นอะไรอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยอันเนี้ยเป็นคนเก้าศูนย์มากอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเออว่ะเออสติ๊กเกอร์นี้เขาไม่ใช้กันนะเหรอโอ้เราก็ต้องเรียนรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
กลายเป็นกลายเป็นว่าแลกเปลี่ยนความคิด
ใช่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 ยุคมันเปลี่ยนแล้วนะเออ
อย่างการแสดงน้องป๋ามีแนะนำอะไรไหมคะ
ก็อย่างที่บอกนะว่าการแสดงบางทีมันอาจจะเป็นแบบ ยุคหนึ่งเออมันอาจจะเป็นสไตล์หนึ่งแต่ว่าเด็กยุคนี้เขาเล่นซีรีส์ก็อาจจะต้องเล่นอีกแบบหนึ่งไหมอะไรเงี้ยก็ต้องไปฟังผู้กำกับที่เขาต้องไปทำงานด้วยอะไรเงี้ยมากกว่า
อืม
คืออย่างเราก็แค่ แค่ support อย่างอื่นอ่ะกินน้ำไหมกินข้าวไหมโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเออ
ก็เป็นกุนซืออืม
เป็นกุนซือบ้างบางบางอย่างที่ที่
ทริค <chuckles>
แต่น้องสิงห์ชอบด้านไหนมากที่สุดครับระหว่างดนตรีกับการแสดงออก
work
เลือกยากค่ะ เพราะว่าสนใจทั้งคู่
อืม
ตอนนี้ก็คือกำลังเรียนรู้ไปหลายๆด้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ อยากทำได้หลายเเยอะหลายๆอย่าง
อืม อ่าฮะ
มีงานอะไรมาบ้างคะลูกศิษย์ติดต่อเข้ามาบ้าง
ก็จะเป็นงานส่วนใหญ่เป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างงี้ค่ะ
พรีเซนเตอร์
แลคตาซอยแลคตาซอย
อาจจะซอ
ซอยโย
ถ้า ถ้าขึ้นไป
พูดได้ไหม สินค้า
ถ้าขึ้นไป บี ที เอส ก็จะเจอเจอแล้ว
เป็นนมถั่วเหลืองอ่ายี่ห้อหนึ่งอ่าฮะแล้วก็ รีวิวอะไรใดๆที่เป็นอาหารโน่นนั่นนี่เพราะว่าเขาเขาเป็นคนชอบชอบกินอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อพวกกีฬาพวกกิจกรรมอะไรเงี้ยแล้วก็เขามีวง Black Tea ซึ่งเป็นวงดนตรีเขาเป็นมือกลองแล้วก็เพื่อนๆก็เป็นนักร้องเป็นมือกีตาร์ซึ่งก็ก็มีหลายงานที่เขา เขาให้ไปเล่นนะฮะก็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 ฝึกประสบการณ์ไป
กลายเป็นว่าจากยุคพ่อตอนนี้กลายเป็นยุคลูกแล้ว
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่ยุคมันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนถ่ายแล้วเนาะ
ยุคมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนถ่ายแล้วแต่มือกัน อ๋อแต่มือกัน <laughs> โอเค
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ Nine Entertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ